สวัสดีครับหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับมาผมมาพอกับ แฟนๆทาง YouTube นะครับที่จะติดตามรับชมรับฟังของ ช่องของหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน นะครับช่วงนี้บ่ได้ออกค่อยออกงานหนังนะครับแม้นออกไปก็เป็น ออกแบบชิลุกฮุกนะครับบ่มีโอกาสสิได้ถ่ายตั้งตอนตั้งนะครับเพราะว่าไปยามมื้อคืนจังซี่ก็ บ่มีโอกาสได้ถ่ายตอนตั้ง วันนี้ก็เลย เอาเป็นมื้อนี้นะครับนี่หนังสือเกี่ยวกับ ชาวบ้านกิจธกสนะครับ เป็นกรรมการอยู่ในหันก็ต้อง เอาไปส่งตามลูกค้าที่ เฮ็ด เป็นลูกค้าสมาคมชาวบ้านกิจนะครับต้องไปส่ง เป็นตัวแทนนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ดูแล เขตอำเภอนะครับนี่ต้องไปส่งเพิ่นนี่คือคือเป็น เขาเอิ้นว่า ไปช่วยเหลือสังคมนะครับช่วยเหลือสังคม มื้อเช้าก็ได้เอานำข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่ได้รับบริจาคจากพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ไปมอบทางองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อที่จะนำไปซอยเหลือพี่น้องทางพุ่นนะครับน้ำท่วมทางทางสารคามนะครับ มื้อนี้ผมมีหยังหลายนะครับมื้อนี้สิ สิรื้อไมค์นะครับ ซื้อไมค์มาแล้ว เข้ากันบ่ได้นะครับ บ่บ่สามารถที่จูนใส่กันได้เพราะว่า บ่มีความรู้ในด้านการจูนนะครับบ่คือไมค์รุ่นเก่ารุ่นเก่ามันสิมีแบบตัวจูนนะครับจูนขึ้นตัวนี้บ่มีตัวจูน มันเป็นอิหยังก็บ่เข้าใจนะครับ ก็ดิก็สิสาธิตในการ รื้อซื่อๆนะครับรื้อไมค์เฮ็ดจั่งใดจั่งสิรื้อออกออกได้นะครับ นะครับนี่ อันนี้ ปิดนะครับไมค์ใช้ได้บ่รู้ว่ามันคลื่นมันใช้ได้บ่บ่รู้คือกัน มีแต่ตัวไมค์นะครับ แต่ส่วนกล่องมันนี่ ส่วนกล่องนี่เป็นกล่องของไอ้ Eurotech อี ที เจ็ดเจ็ด เอ นะครับ บัดนี้คลื่นมัน เข้ากันบ่ได้นะครับคนละคลื่นตัวนี้ก็บ่รู้ว่าสิปรับคลื่นไปจั่งใด ก็เลยสิมาแนะ มานะครับมารื้อรื้อเบิ่งนะครับ วิธีรื้อจั่งใดก็เดาๆไปแหละครับ บัดแรก นะครับ เปิดฝาออก ถ่านนะครับ ใจเย็นนะครับในการรื้อ ดึงออก ถอดถ่านออก ถ่านก่อน สอง เอ หรือว่าผู้ใดต้องการไมค์ตัวนี้ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับเพราะว่าผมซื้อมาแล้วผมใช้บ่ได้ นะครับ ถ่านออกปุ๊บมันสิมี เอาหนังสือมันก็ลายตาเนาะเอาลายนี่ขึ้น หนังสือท่านได้ส่งเพิ่นนะครับสิไปส่งเพิ่น นี่เป็นน็อตนะครับ ไขน็อตก้นออกนะครับ มันมีสองน็อต มีอยู่สองมุมนะครับนี่มุมหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ผมรื้อของยี่ห้อ ซี อี เอ่อ ขีด ce-ance อี ภาษาอังกฤษนะครับ นี่แหละยี่ห้อมันนะ ลองซื้ออาจจะกลับจักหน่อยนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้เราก็ถอดนะครับ ถอดออก ระวังมันหลุดนะครับ ตัว ตัวเนี่ย ตัว ตัวเปิดตัวเนี่ย นี่ อยู่ข้างในนี่ สิหลุดออกมาตั้งไว้ ตอนนี้ ตัวนี้จะไม่สิออกได้สิครับ นี่นะครับ หมุนหัว หมุนหัวตัวนี้นะครับ หัวนี้ เดี๋ยวสิลองเอาใส่ตัวอื่นว่าหัวมันใส่ได้บ่นะครับ เสียไปลองอยู่งานเฮียงานเพราะว่าเครื่องเอาไปตั้งอยู่งานอยู่นะครับ มาในตัวนี้นะครับ ต้องใส่ ขออภัย ขออภัยนะครับ ขออภัย นี่ครับ ผู้ใดที่สงสัยว่าจังได๋สิออกได้บ่แม่นสร้างนะครับ นี่ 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 ผมเอาจะออกมาจากไสติ นี่ นี่ครับ นี่ผมดึงออกมาจากนี่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวน้อย ตัวใหญ่อยู่นี่แหละ ผมหาบ่เห็น เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างก่อนก็ได้ ผมดึงออกมาเลยครับ เนี่ย มันดึงออกได้นี่ ถอดออกได้ ดึงมาตัวนี้ ผมเอา นี่ครับ เบ็ด เบ็ดให้มันมาอยู่ในสภาพนี้ เพื่อหยังติ เนี่ย มันธรรมดาที่มีคีมเนาะ คีมงับ พอตาเฮ็ดในสภาพนี้แล้วเนี่ยครับ เอาสูบก่อนปั๊บ มา สูบท่านี้ แต่มันมีหูสองหูนะครับเนี่ย สูบเข้าไป สูบ ปั๊บ เข้าไป คือแลนดีแต่ เข้าแล้วครับ มันแลนนะครับ มันแลน สูบ อ่า ครับ สูบเข้าเราหนึ่ง อันนี้เอาเข้ามาครับ มาใน เข้ามาเพื่อที่จะมาสูบเข้าหูนี่นะครับ ปั๊บ เข้าแล้วครับนะ เข้าหูแล้ว จังไหนต่อไปเตะ ไอ้ครีมเนี่ยนะครับ หนีบ หนีบเข้าครับ อันนะครับ อุ้ย ตาย นี่ครับเนี่ย เขาก็บ่ต้องออกจากกันให้มันอยู่สิเวลาเขาเขาเขาเอาครีม เอาครีมนี่หนีบนะครับ หนีบเขาเขาก็อยู่ใส่เขาเวลาเขาเขา พอแต่ตัวนี้ออกแล้วปุ๊บนะครับ ตัวนี้มันจะเลื่อนได้เลยครับเนี่ย นี่เห็นปะ อันนี้สาธิตในการถอดซื่อๆนะครับเนี่ย ปั๊บ ได้แล้วครับ อันนี้คือของยี่ห้อนี้ถอดแบบนี้นะครับ นี่ยังใหม่ๆได้เด้ ไม่รู้ว่าผมสิไปเปลี่ยนตัวใดผมยังสิคืนมันยังสิตรงกันได้นะครับ แต่ถามผู้รู้นะครับ ผู้รู้กันรู้ก็สามารถ ผู้รู้สามารถที่จูนคลื่นใส่ ใส่กล่องตัวนั้นได้ก็สอบถามได้ครับ อันนี้คันว่าเฮ็ดได้ผมนี่ส่งไปให้เฮ็ดเลยครับ ค่าใช้จ่ายคือสิบ่สูงหรอกติ สูงก็สิขาดทุนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้ซื้อมาหกร้อย ซื้อแพงซื้อถูกก็บ่ว่าแม่นซ่อมเบิดอีกจัก สองร้อยก็ส่ำซื้อไมค์ใหม่แล้ววะ <laughs> กล่องก็ซื้อมาหกร้อยคือกัน เป็นพันสองใช้บ่ได้ ใช้บ่ได้เด้ครับนี่ เข้า เข้าคลื่นบ่ได้ บัดนี้ รื้อเรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้สาธิตการซ่อมนะครับ เพราะว่า ซ่อมบ่เป็นนะครับ เอส แอล เอ็กซ์ อิหยัง บ่รู้ว่าเขาสิเอาตัวใดไป ไปส่งไปอัปคลื่นใส่กันนะครับ บ่รู้เลย บ่รู้หม้องสิเฮ็ดนะครับ ก็แค่รื้อ แค่รื้อซื่อๆนะครับ บัดนี้วิธีเอาประกอบนะครับ วิธีประกอบ นะครับ มันมีช่องของมันอยู่ในนี่ เราก็ใส่ตามช่องมัน ครับ ตัวนี้ ตัวนี้รื้อง่ายครับ ง่ายง่าย อยู่ไปปั๊บนะครับ พอจะสุดปุ๊บมา ตัวนี้ ที่เราเอาออกเนี่ย เราเอาเข้ามา อืม คือหลุดอ่ะ อันนี้หลุด มันมีขามันอยู่นะครับ ขาสามขานี่แหละ นี่ครับ ขาสามขามันหลุดออกซื่อ เสียบเข้าคือเก่าน่ะ ซึ่งมันเป็นทันสมัยกว่าเก่านะครับ มันบ่เป็นใช้ระบบจูน บ่รู้ว่าเขาสิจูนกันจั่งใดผมก็บ่รู้คือกัน ไม่ใช่ช่าง เทคนิคนะครับ เป็นช่างรื้อซื่อครับ เอาเข้านะครับ ตัวนี้เอาเข้าแล้ว เอาเข้า นี่ร่องมันก็ใส่ตามร่องมัน ใส่บ่ถืกทางก็บ่เข้าเด้อครับเนี่ย ถืกทางแต่มันถืกทาง แต่ทางมันก็สิแล่นลืบเข้าไปปั๊บนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สิมาล็อกเข้าล็อกคือเก่านะครับ วิธีเอาเข้าก็ บีบ บีบเข้านะครับ บีบเข้า เข้าบ่สุด เราก็เอานี่แหละคีบเข้าดันเข้า นะครับ สุดแล้ว สุดแล้วก็เอาออกตัวนะครับ ดึงออก ใส่มือดึงออกนี่แหละ นะครับ นี่ง่ายๆนะครับ อันนี้ดัดแปลงเอาได้ครับเนี่ย ซื้อคนแล้วปั๊บ ตัวนี้ก็ กลมันเนาะ กลมัน กลมันตัวนี้ ตัวนี้ย้ายมันหลุดลงนะครับเนี่ย สำหรับกดตัวนี้ ซื้อเข้าไปครับเนี่ย ปั๊บ มันอาจจะโผล่นะครับ ยังอยู่ไหมปั๊บนะครับ เอาแล้ว นี่ก็เอา ไขควงขันนะครับเนี่ย อันนี้พอถึงท่านี้มันหลวมมันอาจจะอยู่ทางพุ่นนะครับ อืมผิดมานี่ก็ ตัวนี้ต้องเอา ตัวนี้ออก มันโมเมนทางมันนะครับมันดอกมันดูมันสั่นต้องเอาดูยาวนะครับยาว ที่จริงไม้ตัวนี้ไม่ไม้อยู่ด้วยครับเนี่ยไม้ตัวนี้ กองมันอาจจะ อาจจะผู้ไปร้องเพลงอาจจะลืมเข้านะครับไปงาน ไปงานไปงานแล้วแล้วก็สิ จั่งใดล่ะร้องแล้วก็ใส่ถุง เสียลืมตัว มาฮอดบ้านแม่นเนี่ย ลืมแล้ว เจ้าของไมค์ก็บ่ฮู้เดะ ว่าผู้ใดเอาไป บ่ครับ แล้วแล้วจั่งซี้ปึ๊บนี่สามารถทานทานนี่ใส่ได้ปกติครับต้องเบิ่งนะครับนี่ แล้วก็เอาก้นเข้าไปนี่ก้นเข้าไป ก้นเข้าไป นะครับได้แล้วนี่ ก็เปิดเปิดเปิดได้นะครับ ปั๊บขึ้นไป หนึ่งสองหนึ่งสามนะที่มันแจ้งมา แต่กดแซ่โดนๆนี่มันเป็นขึ้น ยามเปิดมันนี่เป็นหินล็อกกุญแจ เป็นแปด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 เบิดนะครับบ่เข้าใจ นะครับ หัวไม้กับขันเขาเหมือนเดิม นะครับนี่โอเค ก้นกับซุปเข้าไป ปั๊บเรียบร้อย ปิด นะครับ นี่คือการรื้อประกอบไมค์นะครับเบิ่งภายใน แต่ บ่สอบนะครับเลื่อยเบิ่ง ไมค์ของยี่ห้อ C E ขีด A N C E นะครับมีการรื้อไมค์ลอยนะครับไมค์ลอย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ